ว้าวเสียงปรบมือดังๆด้วย และขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณบอยและคุณเฟย์ด้วย วู้ฮู้ นี่คือแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์พูดคุยกันด้วยแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญนักแสดงทุกท่านครับรวมซีนนี้ด้วยนะครับและผมขอเชิญนะครับคุณวรลักษณ์ตุลาภรณ์นะครับเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญครับคุณสิริวัลมังกรกนกครับเชิญครับ และขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับคุณสิริพรใจสะอาดครับ ขอเรียนเชิญคุณณัชมนวงศ์กิติพัฒน์ครับและขอเรียนเชิญคุณดวงตาพงษ์วิไลครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับแขกรับเชิญสุด exclusive ของเราครับโอ้โหเอาละฮะบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้ยิ่งใหญ่จริงครับและเดี๋ยวเราจะมาร่วมกัน นับเขาดาวครับทุกท่านครับช่วยกันนับด้วยนะฮะ แบบเริ่มที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับพร้อมกันครับและเดี๋ยวเราจะเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้เตรียมความพร้อมกันก่อนนะฮะอยากจะให้ทุกท่านนับพร้อมกันด้วย ใครนับขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะฮะช่วยกันนับเสียงดังๆฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ครับประจำปีนี้ฮะ จาก The Mall Shopping Center ครับเอาละฮะทุกท่านพร้อมไหมครับแฟนคลับพี่บอยแฟนคลับน้องเฟย์ช่วยกันนะจ๊ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาละครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ให้กับงานยิ่งใหญ่ประจำปีนี้ครับ The Mall Asian Festival สองพันยี่สิบสอง นะฮะ โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเทศกาลแห่งสีสันและวัฒนธรรมเอเชีย